สวัสดีครับ กว่า 30 ปีมาแล้วนะครับที่สถาบันไทยเยอรมัน เป็นหน่วยงานภายใต้อุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิ และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเราได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีชั้นสูง รวมถึงระบบอัตโนมัติให้แก่ภาคอุตสาหกรรมไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับขีดความสามารถของอุตสาหกรรมไทยให้แข่งขันได้ในระดับสากล โดยผ่านรูปแบบของการให้บริการอย่างครบวงจรดังนี้นะครับ ดังเริ่มจากการฝึกอบรมและสัมมนาที่หลากหลายและทันสมัยนะครับเพื่อพัฒนาทักษะบุคลากรในภาคอุตสาหกรรม ดังเช่นหลักสูตรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีชั้นสูง เทคโนโลยีหุ่นยนต์เทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ เทคโนโลยีแม่พิมพ์ และการจัดการทางด้านอุตสาหกรรมนะครับรวมไปถึงเราให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ในการปรับเปลี่ยนสู่อุตสาหกรรม 4.0 และการพัฒนาบุคลากรนะครับรวมไปถึงการให้บริการด้านวิศวกรรมและการผลิตต่างๆเช่นการออกแบบสร้างเครื่องจักรระบบอัตโนมัติการผลิตแม่พิมพ์ชิ้นงานอุตสาหกรรมต่างๆนะยังไปถึงรวมไปถึงเป็นศูนย์กลางการทดสอบวัสดุนะการรับรองเครื่องจักรมาตามมาตรฐานสากลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ตลอดจนการให้การรับรองทักษะทางด้านเทคนิคกับบุคลากรทางภาคอุตสาหกรรม และสุดท้ายเรายังมีส่วนงานที่ทำการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมนะโดยได้รับการร่วมมือจากทางภาครัฐและภาคเอกชนนะเพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตใหม่ๆนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาสถาบันไทยเยอรมันได้มีการพัฒนาทั้งทางด้านบุคลากรผู้เชี่ยวชาญหลักสูตรเครื่องมืออุปกรณ์ให้ทันสมัยผ่านการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐภาคการศึกษาภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศจนทำให้สถาบันในวันนี้นะครับได้รับความไว้วางใจและเป็นที่ยอมรับจากทุกภาคส่วน การที่เราเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดเทคโนโลยีในภูมิภาคพร้อมที่จะขับเคลื่อนและยกระดับขีดความสามารถของอุตสาหกรรมไทยให้แข่งขันได้ในระดับสากล และเพื่อเป็นการขอบคุณให้กับภาคอุตสาหกรรมลูกค้าและหน่วยงานต่างๆสถาบันไทยเยอรมันได้จัดทำบัตรสัมมนาคุณพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะมาถึงนี้โดยบัตรสัมมนาคุณของเราเรามีอยู่2ประเภทนะครับ บัตรแรกจะเป็นบัตรสัมมนาคุณในราคา 30,000 บาทซึ่งเราจะมีมูลค่าสามารถใช้ได้ถึง 35,000 บาท บัตรที่2ในราคา 50,000 บาทเราสามารถใช้ได้ในมูลค่า 60,000 บาท บัตรสัมมนาคุณนี้เราจะเริ่มจัดจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2569 โดยบัตรสัมมนาคุณเราสามารถใช้ได้นะฮะในการใช้บริการต่างๆของสถาบันนะหมดเขตการใช้บัตรสัมมนาคุณก็คือภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2569 นะท่านสามารถติดต่อขอทราบรายละเอียดนะครับแล้วก็ขอซื้อบัตรสัมมนาคุณได้ที่คุณอมรรัตน์งามเสมอที่เบอร์โทร 06 1825 1028 นะครับและคุณอลิสาเอี่ยมพิมพันธ์เบอร์โทร 06 1825 1030 ซึ่งเบอร์โทรและชื่อและเบอร์โทรเนี่ยสามารถติดต่อได้ตามคลิปวิดีโอข้างล่างนี้นะครับและท้ายที่สุดนี้นะครับเนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2069 ที่จะมาถึง ผมและพนักงานสถาบันไทยเยอรมันทุกท่านนะครับขออวยพรให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงและประสบความสำเร็จในธุรกิจยิ่งขึ้นไปขอขอบพระคุณสำหรับความไว้วางใจและการสนับสนุนที่ดีตลอดมาครับ